ผมบอกว่าเส้นนี้เนี่ย ผมเองก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรเพราะว่าผมก็งงๆท่านก็หยิบมาให้ผมอยู่สามสามฉบับแล้วผมก็เอามาให้ท่านดูนี่นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่งงเลยถ้าเราไปดูมติครม.สองพันห้าร้อยห้าประกอบ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ ลากเอาไว้จากของท่านจาธิกรแล้วมาเป็นอันนี้ของแผนที่ทหารแล้วนำไปปฏิบัติการก็คือภาพนี้คือข้อที่สามนะครับ ถัดไปครับ อันนี้ท่านก็จะเห็นว่า เป็นไปตามข้อสองที่เสนอนะครับแล้วก็ข้อสองที่เสนอเนี่ยต้องไปดูหน้านี้ครับ อ่าผมได้เอามาให้ด้วยนะครับในหน้าที่ยี่สิบเอ็ด อ่า แล้วก็ยี่สิบเขาเขียนยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ด เอ่อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับ จะมีแผนที่ที่อยู่บนกระดาษ บนบนจอนะครับ แล้วก็ให้ท่านเปิดไปหน้ายี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่นะครับเราอาจจะต้องเรียนหนังสือกันเล็กน้อย ดูที่ขีดถูก หน้าที่ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็ไปดูตรงที่เกษียณหนังสือของท่านจอมพลภาค ที่เป็นลายมือ กำหนด กำหนดบริเวณใช้วิธีที่สอง ให้จัดทำป้ายเสนอและเพิ่มทำรั้วลวดหนามด้วย โปรดดูวิธีที่สองนะครับก็ไล่ไปก็คือ กำหนดเขตพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับไล่ไปถึงว่าหนึ่งส่วนสี่ของตารางกิโลเมตร อันนี้มติครม.บอกให้ใช้แบบนี้นะฮะหนึ่งส่วนสี่ตารางกิโลเมตรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่โดยประมาณ นะครับแล้วก็ให้ทำอะไรบ้างหนึ่งจะทำป้ายไม้ลักษณะของ ขนาดเท่าป้ายสถานีรถไฟ นะครับ แล้วก็ แสดง เขตบริเวณนะฮะไม่ใช่พรมแดนนะฮะเขตบริเวณปราสาทพระวิหารไปปักตามจุดที่ช่องบันไดหักหนึ่งจุดปลายบันไดนาคหนึ่งจุดที่มุมปราสาทปีกซ้ายหนึ่งจุดและที่หน้าผาหลังปราสาทอีกหนึ่ง ป้ายนี้ก็เขียนว่าเขตไทยก็เขียนว่าปราสาทพระวิหารเขตกัมพูชาก็เขียนเป็นภาษากัมพูชาว่าเขตนอกบริเวณปราสาทพระวิหารนอกบริเวณไม่ใช่นอก ประเทศ นะครับ รัฐมนตรีก็ไปด้วยตัวเองท่านสมรภาพก็เดินอุ้ยอ้ายเพราะอ้วน เดี๋ยวมีภาพตอนเดินขึ้นบันไดด้วย นะฮะ คือท่านไม่ได้เป็นคนเหลวไหลไม่ได้เป็นคนส่งเดชที่แบบอยู่ดีๆก็เหมารวมว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ โปรดดูว่ากำหนดบริเวณใช้วิธีที่สองและจะทำป้ายเสนอและเพิ่มทำรั้วลวดหนามด้วย ประเด็นมันอยู่ที่รั้วลวดหนามนี่แหละ ตอนนี้รั้วลวดหนามเนี่ยโปรดดูหน้าถัดไปในเอกสารนะครับท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้แปลเป็นขาวดำเพราะเดี๋ยวสีอยู่ที่จอหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูลวดลวดหนามอันนี้คือแนวรั้วลวดหนามทั้งหมดนะครับที่เราขึงที่ตรงบริเวณที่มติคณะรัฐมนตรีบอก เห็นไหมครับนี่ทำเป็นกิจจลักษณะบอกด้วยว่ากี่เมตร ไม่ใช่ทำแบบง่ายๆ จอมพลภาคก็ขึ้นไปขึงเองด้วยซ้ำไป เพราะมีรายงานของคุณจาธิกรว่าท่านรัฐมนตรีก็นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองไปลงอุบล แล้วก็นั่งรถไปที่ปราสาทพระวิหาร นะครับ นั่นนี่คือท่านจอมพลภาค กำลังเดินขึ้นไป แล้วก็นี่คือแนวรั้วลวดหนามที่จะกำหนดเขตบริเวณตามมติครม. สองพันห้าร้อยห้า แล้วอันนี้คือรายงานของท่านจาภิกรที่บอกว่าเวลาที่ไปวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะครับท่านก็บอกเรียบร้อยหมดเป็นเอกสารลับอยู่ในแฟ้มปราสาทพระวิหารในกรมสนธิสัญญา และกฎหมาย ก็มีอันนี้ด้วยนะครับก็ได้พูดถึงตอนที่จะ หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แจกให้ไปแล้วนี่คือรั้วลวดหนามและลูกกรงที่กั้น เขตบริเวณปราสาทโปรดสังเกตตรงนี้ถ้าเกิดท่านสังเกตมีเก้าอี้สองตัว ตัวหนึ่งนั่งโดยทหารไทย และตัวหนึ่งนอกนอกเขตนั้นนั่งโดยทหารกัมพูชา ผมเป็นคนไปถ่ายมากับมือ ต้นฉบับสไลด์อยู่ที่ผม นะครับผมไปถ่ายเนี่ยแสดงว่า ผมไปถ่ายเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เข้าใจว่าประมาณปีสี่สอง สี่สาม นะครับแล้วรั้วลวดหนามเนี่ยยังอยู่นี่ขดรั้วลวดหนาม ที่ซื้อมาจาก ตลาดกันทราลักกันทราลัก เพราะมันไม่พอ ก็เลยต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วมันเลยขึงเกิน คือกระทรวงต่างประเทศลวดหนามเราเคยมีทหารไทยนั่งอยู่ตรงนี้ทหารกัมพูชานั่งอยู่ตรงนี้นี่คือประตูที่เปิดเข้าออก มีเวลาบอกด้วยผมเข้าใจว่าประมาณเก้านาฬิกาแล้วก็เริ่มประมาณสิบหกนาฬิกา แล้วตอนที่ผมไปเนี่ยผมเสียเงินห้าสิบบาท นะครับให้ทหารกัมพูชา ตอนที่มาเปิดเนี่ยสี่หนึ่ง ผมไปน่าจะประมาณ เนี่ยช่วงเนี้ยสี่สอง สี่สามนี่แหละครับผมไม่ได้ไปวันที่เปิด และนี่รูปนี้ก็ยืนยันว่านี่คือทดลองเปิด แล้วรั้วลวดหนามยังอยู่ เพราะผมไปยังถ่ายอยู่เลย แล้วมีมีแผ่นป้ายยืนยันด้วยของจังหวัดทำไว้เป็นแผ่นโลหะแล้วนี่คือรั้วลวดหนามครับ ปัจจุบันป้ายนี้ถูกรื้อหมดแล้วพร้อมรั้วลวดหนาม ป้ายนี้ ใครไปตอนช่วงนั้นจะเห็นก่อนจะขึ้นไปที่แนวลำธารตั้งอยู่ ปัจจุบันเห็นไหมฮะรั้วลวดหนามหายไปหมดแล้ว นะครับนี่คือบันไดนาค ปัจจุบันล่นมาจากบันไดนาคตรงนี้มาถึงตรงนี้ แล้วปักธงกัมพูชาตกลงมติครม.เรา เรียบร้อย หน้าที่ใคร ที่จะต้องประท้วง ปัจจุบันทำถนนขึ้นมาบนนี้ นี่ กระทรวงต่างประเทศประท้วงไปแล้วไม่ใช่ประท้วงนะฮะเขาตอบกลับมาว่านี่คือดินแดนของเขากระทรวงต่างประเทศก็เงียบอันนี้จริงไหมเดี๋ยวท่านลองชี้แจง เดี๋ยวมีจดหมายฮอนำพงด้วยเข้าใจว่าซีหลอกแล้วด่าศาลปกครองไทยคือบางทีแล้วมันไม่ได้จะต้องมายุแต่เป็นเอกสารลับของกระทรวงต่างประเทศนะฮะ โปรดดูว่าคนในเวลานั้นเขาคิดยังไง กระทรวงต่างประเทศมีเอกสารนี้หมดนี่ผมเอามาจากกระทรวงต่างประเทศทั้งหมดอ่ะ แต่ก่อนก็เป็นกลุ่มที่รักและหวงแหนประเทศชาติก็ให้ผมมาตอนนี้ไปมีอำนาจก็เลย บังเอิญไม่ได้เรียกเอกสารจากผมกลับไง มันก็เลยยังคาอยู่ ท่านสุรพงศ์ก็ส่งเอกสารเยอะนะฮะ คือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะมันมันน่าเบื่อหน่ายมากกับประเทศ กับคนแบบอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะ เอาจอมพลมาพาดก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นวิชาการเพราะว่าพูดถึงประเด็นนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าต้องขอประทานอภัย ในคำพิพากษานั้น ความจริงนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่ไม่ครับไม่เป็นไร
ขอ ขอขออย่าพาดพิงนะ
ครับ
ท่านท่านไม่ได้ทำอะไรฮะ
ครับ
นะท่านมาเป็นมิตรกันนะ
ความ ฮะเป็นมิตรฮะแต่ว่าอยากจะให้ท่านไปนำเอาข้อมูลที่ผมมีเนี่ยไปดูในกระทรวงด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายใคร
เขมรส่งนะ
และนี่ไม่พูดถึงพี่คอมดนะ
อะไรครับอาจารย์เข้าได้
ความจริงนะผมก็ได้ดูแล้วในคำพิพากษารายละเอียดนั้นน่ะไม่มีกล่าวถึงเรื่องเส้นเขตแดน
ได้ยินเสียงชัดเจนว่า
เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดบอกว่าไอ้เส้นเขตแดนกินทางโน้นกินทางนี้อะไรนั่นน่ะ
จะมีเพลง
ไม่ได้ขณะนี้เพราะในคำพิพากษานั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นเขตเดินไอ้เขตแดนเลยสักคำเดียว ขอให้ไปดูเถิดรายละเอียดผมก็ดูเหมือนกันแต่ว่าที่เป็นบรรทัดฐานในคำพิพากษานั้นน่ะเขาเอาแผนที่ที่เป็นบรรทัดฐานชี้ว่าตัววิหารนั้นอยู่ในเขตเขมรแต่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องเส้นเขตแดนเลยนี่แหละรับรองว่าแผนที่เกแผนที่เกนี้เป็นแผนที่ใช้ได้เพราะเป็นแผนที่ที่ตกลงกันมาแล้วเมื่อห้าสิบปีก่อนก่อนโน้นและเราก็ได้แถลงแล้วว่าที่รับรองเมื่อห้าสิบปีโน้นน่ะเราไม่ได้เซ็นรับรองไปในแผนที่นั้นศาลก็บอกว่าจริงไม่ได้รับรองไปในแผนที่นั้นแต่ก็ไม่ประท้วงมาตั้งห้าสิบปีเราบอกว่าเราเป็นประเทศเล็กจะไปประท้วงประเทศใหญ่ได้อย่างไร นี่คือ คำสัมภาษณ์ของจอมพลประภาสจารุเสถียร ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า